ก่อนเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประเทศไทยเคยมีรายได้ส่วนใหญ่จากการท่องเที่ยว เม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหมุนเวียนเข้าสู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เศรษฐกิจทั่วโลกต้องประสบปัญหา ทำให้ธุรกิจภาคการท่องเที่ยวของไทยหยุดชะงัก รัฐบาลจึงได้เดินหน้าเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอย่างจริงจัง และล่าสุดได้ทำการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศโดยเฉพาะภาคของการท่องเที่ยว เริ่มปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวกล่าวว่า ก่อนเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่อุทยานแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับจังหวัดสุโขทัย มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวชมอย่างไม่ขาดสาย สร้างเม็ดเงินสะพัดในชุมชน จังหวัดจำนวนมากในแต่ละปี แต่เมื่อเกิดสถานการณ์โควิด -19 ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวซบเซาลง ส่งผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจอย่างมาก จนกระทั่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ภายในประเทศเริ่มคลี่คลายลง รัฐบาลได้คลายล็อกมาตรการต่างๆ และเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยว เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวให้กลับมาสร้างรายได้ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้สามารถขับเคลื่อนพัฒนาประเทศต่อไปได้โดยเร็วที่สุด การท่องเที่ยวของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยจึงได้กลับมาคึกคักอีกครั้ง
ก็ หลักๆเลยครับคือถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย เศรษฐกิจในพื้นที่ชุมชนอะไรเงี้ยอย่างสมมุติว่าผมเป็นมัคคุเทศก์ที่นำชมด้วย ทัวร์จักรยานนะครับ ก็จะเข้าไปเที่ยวชุมชนด้วยไม่เฉพาะในอุทยานผมก็จะเข้าไปเที่ยวตามบ้านทุ่งหลวง ศรีสัชนาลัยหรือว่าบ้านกล้วยหรือ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับเราก็จะไปซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างเที่ยวสังคโลกพาไปทำกิจกรรมไปจักสานไม้ไผ่ พวกเครื่องปั้นดินเผาอะไรเงี้ยนักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยสนใจเพราะว่าเราเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของผลิตภัณฑ์หรือกลุ่มต่างๆอะไรเงี้ยเราก็จะพาเข้าไปนักท่องเที่ยวก็อ๋อสนใจก็จะซื้อติดไม้ติดมือบ้างก็คือทำให้เศรษฐกิจในชุมชนก็แล้วแต่หรือพื้นที่บริเวณใกล้เคียงของอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะทำให้หลายๆกิจการครับก็คือกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ค่อยๆทยอยมาครับ
ทั้งนี้นอกจากการฟื้นฟูการท่องเที่ยวจะเป็นการช่วยกระจายรายได้และเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากแล้ว ยังส่งเสริมเศรษฐกิจระดับชุมชนท้องถิ่น ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ แต่การฟื้นฟูการท่องเที่ยวครั้งนี้จะยิ่งส่งผลดีขึ้น หากผู้ประกอบการเน้นการท่องเที่ยวแบบ New Normal และยังคงดูแลมาตรการสำคัญทางสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง เพราะนาทีนี้หากเราละเลยด้านการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ความเสี่ยงของการแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 อาจกลับมาแพร่ระบาด สร้างความเดือดร้อนให้กับเราได้อีกครั้ง วิชัยสิทธิพันธ์ถ่ายภาพ ศศิพิมลคำสุขดี รายงาน